สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีกุมภ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้จะมาในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่ค่ะ เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ อยากจะบอกหรือสื่อสารอะไรนะคะนีน่าจะไม่ทำเป็น pick a card นะทุกคนนะ แต่จะทำเป็นคลิปของราศีแต่ละราศีแต่ละราศีนะคะ เพื่อเอ่อมันจะได้แบบชัดเจนกับตัวของคุณด้วยอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์คอมได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงเป็นส่วนตัวพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเวลา สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสี่สิบห้าแล้วจะสามทุ่มแล้วทุกคนเริ่มแบบ เหนื่อยละ คือมาราธอน ยาวตั้งแต่สองโมงเช้าแล้วตอนนี้ก็คือจนแบบสองทุ่มละสิบสองชั่วโมงแล้วของการทำงานนีน่าก็ยังไม่ได้พักเบรกเลย เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากทุกคนนะอ่ะโอเค แนะนำตัวเองไปแล้วทีนี้ขอ นีน่าจะ เอ่อเกริ่นแบบนี้ก่อนก็คือว่า ที่ต้องทำคลิปนี้คือเนื่องจากว่ามีลูกศิษย์หลายๆท่านนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มของนีน่านะคะกลุ่มสะพานบุญของนีน่านะเรียกร้องกันมาเยอะว่าแบบอยากจะให้อาจารย์ช่วยทำคลิปคอนเทนต์นี้ให้ทุกๆเดือน ก็จะพยายามให้มากที่สุดที่จะทำให้เพราะว่านีน่าคิวดูดวงยาวแล้วคือ จะให้นีน่าแบ่งเวลามาทำคลิปให้พวกคุณอะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงรอบเย็น นะคะ อ่ะอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะมันก็บางทีอะบางวันก็จะแบบเหนื่อยแล้วล้าแล้วอะไรประมาณนี้ก็อาจจะแบบคลิปออกช้าอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนจะได้แบบ เขาเรียกว่าไงคือแบบ เอ่อจะได้ จะได้เข้าใจกันนะเนาะ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรละอ่ะ Oracle ใบแรกนะคะใบนี้นะเป็นภาพ ผู้ชาย ถือดอกไม้นะคะ แปลภาษาอังกฤษให้จากหน้าหน้าใบ Oracle เนี่ย The Love The Love The Loving The Loving Man หมายถึงคนที่คุณรักหรืออาจจะหมายถึงว่า ตัวใครที่กำลังชอบคุณรักคุณหรือตัวคุณรักใครชอบใครอาจจะเป็นเรื่องราวคนของคนในบ้านแต่ประเด็นหลักๆคือเรื่องราวของคนที่คุณรัก โดดเด่นมากๆเรื่องราวของคนที่คุณรักนะอันนี้คือเอ่อเรื่องราวของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะทีนี้ขอดูพลังงานเจ้าที่ที่บ้านของคุณบ้าง พลังงานเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะ คือเป็นควีนถือถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยถือถ้วยทั้งนั้นเลยนั่นหมายความว่าแน่นอนว่า เป็นเรื่องราวของความรักของคนในบ้านเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนในบ้านจะเป็นความรักดีหรือไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละคนว่าจะเจอ ความรักดีจะหรือจะเจอความรักที่ไม่ดีมันเป็นไปได้หมดแต่ความหมายที่มีอยู่แค่หนึ่งเดียวก็คือเรื่องราวของคนที่คุณรัก นะคะอันนี้เจ้าที่นะเจ้าที่ท่านบอกว่าพลังงานที่ที่นี่ได้เห็นภาพนะเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคือ ท่านชอบคนที่อ่อนโยน อ่อนหวาน ชอบให้คนที่บ้านรักกัน แล้วก็ท่านบอกว่า คนที่บ้านที่คุณอาศัยอยู่หรือตัวคุณน่ะ จะเน้นโฟกัสกับเรื่องของการเงินมากๆ เงินกับความรักจะมาพร้อมๆกัน เมื่อไหร่ที่คุณมีเรื่องเงินเข้ามา ความรักก็จะเข้ามาพร้อมด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการมีผลประโยชน์กันเรื่องเงินอะไรประมาณนี้ มีผลประโยชน์กันเรื่องของความรัก และยังมีผลประโยชน์เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้นะคะ มักจะเป็นความรักต่างวัยด้วย ต่างวัยต่างเชื้อชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ท่านบอกว่าคนที่บ้านหรือตัวคุณนะคะ มักจะขอพร ขอพร โดยเฉพาะขอพรเรื่องความรักแล้วก็เรื่องเงินเนี่ย ขอบ่อยมาก แล้วท่านเองก็ให้คุณตลอดเลยนะ ให้คุณตลอด แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ บางทีอะ ท่านให้ ท่านช่วย แต่ในบางทีพลังบุญของคุณน่ะอาจจะยังแบบไม่ถึงท่าน หรืออาจจะหมายความว่า บางทีตัวของกุมเองอาจจะขอท่านเยอะไป แต่ไม่เคยส่งกระแสบุญให้ท่านอะไรประมาณเนี้ย อันนี้มันเป็นไปได้หมดเลยนะทุกคนนะ นี่นาก็พยายามแปลให้ตามที่ท่านบอกสื่อสารมาแล้วกันนะคะ ทีนี้จะขอมาดูไพ่ชุดนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ แล้วก็ในบ้านของคุณนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอสิบใบนะคะ ใบแรกนะคะ The Chariot นะคะ อืม เก้าไม้เท้า Judgment นะคะ ห้า ห้าเหรียญนะคะ อืม เอ่อ The Tower เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ King เนาะ King ถือถ้วย หนึ่งดาบ แปดดาบ สามไม้เท้า แล้วก็แปดไม้เท้า คือพลังงานรวมๆในบ้านของคุณน่ะ เจ้าที่ท่านช่วย แล้วท่านบอกว่ามันจะเป็นเรื่องราวของคนที่คุณรักคนในบ้านของคุณ เพราะว่าภาพที่น่าเห็นคือแน่นอนเลยบริวารของคุณน่ะก็พึ่งพาไม่ค่อยได้ สร้างแต่ปัญหาความเดือดร้อนให้คุณโดยเฉพาะเรื่องงาน อาจจะเป็นบริวารในเรื่องงานหรือแบบเจ้า เจ้า ไม่ใช่เจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นลูกๆหลานอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะสร้างความปัญหาให้คุณโดยเฉพาะเรื่องงานจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน หรือเป็นการถูกปฏิเสธในเรื่องของการทำงาน คุณจะเจอแบบนี้ตลอดเลยในช่วง ในช่วงนี้นะคะ แล้วที่สำคัญคือเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่มีทางออกแล้ว มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าถูกทำให้ ถูกทำให้รู้สึกแย่ ถูกทำให้ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรักไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ไม่ได้เป็นดั่งใจนะคะ แล้วความเป็นแปดดาบมันหมายความว่า คือทุกอย่างอยู่ในภาวะที่ดูยุ่งไปหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องของความรักปัญหาจนแบบเรียกได้ว่ามันมืดแปดด้าน มืดแปดด้าน พยายามที่จะเดินเต้า เดินเต้า <laughs> พยายามที่จะเดินก้าวต่อไปกับคนคนนี้แล้ว แต่ว่ายิ่งไปก็ยิ่งรู้สึกว่ามันอึดอัด ยิ่งไปแล้วยิ่ง ยิ่ง ยิ่งรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ อะไรประมาณนี้ ยิ่งดึกก็ยิ่งแบบลิ้นรัว มันยิ่งลิ้นรัวแล้วตอนเนี้ย อ่ะ โอเค ต่อ ต่อ ต่อทุกคน คือแล้วท่านบอกว่าคนที่บ้าน เดินทางบ่อยมาก อยู่ไม่ติดบ้าน ไปตลอด เดินทางตลอด บางคนนะคะ เดินทางข้ามประเทศนะคะ ไปตามเขตชายแดนบ้าง เขตชายแดน คือเดินทางตลอดน่ะ แล้วก็เป็นเรื่องงานด้วยนะ ที่ไปคือเป็นเรื่องงาน เดินทางตลอดไปต่างประเทศตลอด ไปเรื่องงานตลอด คือแบบอยู่ไม่ค่อยติดเลย แล้วก็เหนื่อยด้วย ปัญหาอุปสรรครุมเร้าตลอดเวลา ไปบางทีก็ไม่ได้ราบรื่น ชีวิตไม่ราบรื่น และที่สำคัญนะ ก็คือว่าที่บ้านของคุณน่ะ ไม่ได้มีแค่เจ้าที่ แต่มีบางสิ่งบางอย่างคือ เช่น <coughs> บรรพบุรุษของคุณ บรรพบุรุษของคุณก็อยู่ที่บ้านของคุณ ท่านยังไม่ไปไหน โดยเฉพาะบรรพบุรุษเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายด้วยนะ คืออาจจะหมายถึงว่าบางคนอาจจะหมายถึงคุณตา ตาทวดอะไรประมาณเนี้ย แบบอาจจะเป็นคุณปู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เห็นเป็นภาพว่าท่านยังไม่ไปไหนเลย ท่านยังอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ อยู่ นั่งอยู่บนเก้าอี้เดิมที่ท่านเคยนั่งเป็นประจำ เห็นเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ เป็นบรรพบุรุษนะคะ อืม แล้วอีกอย่างก็คือว่า เอ่อ ตัวกุม ตัว ตัวกุมนะ ราศีกุมนะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นตัวของคนในบ้านเนี่ย บางทีเนี่ย เวลาที่คุณไปเจรจาเรื่องงานกับใครที่ไหนน่ะ คุณมักจะแบบว่า เจอเหตุการณ์แบบ พลิกตลอด เป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันตลอดเกิดขึ้น อ่ะ อยู่ๆก็โดนปฏิเสธ เรื่อง เรื่องงานอะไรเงี้ย โดยแบบฉับพลันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้คือท่านบอกมานะคะ อ่ะ ทีนี้ขอดูซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะ พูดถึงอะไรถึงตัวคุณบ้างอีกนะ อืม ท่านหนักบอกว่ากุมนะคะ บางท่านนะก็คือ มักจะ เอ่อ อ้อนวอนขอพรท่าน โดยเฉพาะขอเรื่องเงินกับท่านอยู่ตลอดเวลา แต่บางทีคุณน่ะลืมจุดเทียนหรือเปล่า ท่านเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เอ่อ ไปเป็นเหมือนแบบไปยืนขอพรท่าน บางทีก็คน บางคนก็ยืนอยู่ในบ้าน บางคนก็ยืนอยู่หน้าศาลท่าน แต่บางทีอะลืมจุดเทียน อาจจะแบบลืมจุดธูปจุดเทียน แล้วบางทีท่านบอกว่า มันมืดน่ะ มันไม่แบบไม่จุดเทียนให้ท่านเลย หรือบางทีอาจจะหมายถึงศาลของท่านน่ะที่ตั้งอยู่อะ มืด มันดูอึมครึม ท่านบอกว่ามืดนะ ดูอึมครึม แล้วที่สำคัญ สิ่งที่ท่านบอกมากับนีน่านะ ชาวราศีกุมนะ ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มคนไหน แต่นีน่าบอกเลยว่าบนโลกใบนี้มี มีเป็นล้านคน ไม่ได้เจาะจงคนคุณแค่คนใดคนหนึ่งนะ ท่านบอกว่า ศาลที่ ตั้งอยู่อะนะคะ อาจจะเป็นศาลของท่านเองอะเนาะ หรือว่าอาจจะหมายถึงว่าตัวบ้านของคุณก็ได้ค่ะกุม ท่านบอกว่ามักจะมีอีกาดำตัวหนึ่งค่ะ ไปเกาะอยู่ บนศาลของท่านหรือที่หลังคาบ้านของคุณน่ะ มีอีกาตัวหนึ่งอะไปเกาะอยู่ตรงนั้น อืม นะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าการที่บางคนอาจจะบอกว่าอ๋อก็นกอะเนาะ อีกาเนาะ อะไรเงี้ย แบบปกติไหม บางคนอาจจะมองว่าเป็นปกติแต่ถ้าตามที่ของนีน่าสัมผัสน่ะ มันไม่ใช่เรื่องปกติ ลักษณะเหมือนกับว่ามันน่าจะมีสัญญาณหรือมีอะไรบ่งบอกว่า อยู่ๆก็มี อีกาดำอะมาเกาะ มีสัญญาณบ่งบอกว่ามีใครคนในบ้านเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะเขาเรียกว่า อีกาดำอะมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทูตของแห่งความ นั่นแหละนะคะ คิด คิดเอา คิดกันเอาเองว่าคืออะไร นีน่าจะพูดประมาณนี้ เพราะว่าถ้าพูด ถ้าพูดตรงไปเดี๋ยวบางคนจะแบบรับไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็พยายามซอฟต์ๆคำพูดตัวเองแล้วนะคะ อ่ะ โอเค สื่อสารให้ประมาณนี้ แล้วก็ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า ท่านบอกว่าคนที่บ้านนะคะ หรือตัวกลุ่มเองนะคะ หรือตัวของกลุ่มเองท่านบอกว่าถ้าอยากจะขอพรและให้ประสบความสำเร็จจริงๆนะ ก็คือ หนึ่ง จุดธูปจุดเทียนให้ท่านนะคะ สอง ก็คือ งดทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือให้ท่านค่ะ ยก ยกบุญให้ท่านเดี๋ยวท่านจะช่วยให้คุณเองนะคะ อ่ะ สิ่งไม่ดีที่พยายามจะเข้าบ้านคุณเนี่ย ท่านคอยช่วยอยู่หรือเปล่า อืม พลังงานดีมากเลย ท่านคอยช่วยนะ ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายให้คุณมากๆ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับผลบุญและวิบากกรรมของคุณเองด้วยเช่นกัน บางทีคุณอาจจะลืมหรือละเลยในเรื่องของ เอ่อ การไหว้ท่าน การบวงสรวงท่าน หรือแบบบางที เออ วันนี้ลืมจุดธูป ลืมจุดเทียนท่าน แล้วก็ไปยืนขอท่านอะไร ลืมก็มีนะบางคนนะ แต่ท่านบอกว่าต่อให้ลืมแค่ไหนท่านก็ยังคงช่วยอยู่ แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณอยากจะให้แบบพลังบารมีของท่านช่วยให้เต็มที่ คุณต้องยกบุญให้ท่านบ่อยๆ ทุกวันพระยิ่งดีนะคะ เป็นการเติมบุญให้ท่าน ท่านก็จะแบบช่วยเราได้เต็มที่เช่นกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกแล้วท่านบอกว่า คนที่บ้านตัวคุณหรือตัวคุณเองน่ะ มักจะไม่ค่อยสมหวังเรื่องของความรัก โดยเฉพาะเรื่องของคนที่คุณรัก มักจะมีปัญหาขัดแย้งกับคุณหรือมันไม่ได้ดั่งใจ ระหองระแหงกันบ้าง บางทีบริวารก็ไม่ค่อยเชื่อฟัง พูดไปอย่าง เราพูดอย่างเขาไปอย่าง บางทีก็เหมือนแบบ หูทวนลม อืม อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาไม่ค่อยฟังเราอะไรประมาณเนี้ย เป็นไปได้หมดเลย เป็นเพราะว่าบางทีเราละเลยเรื่องของการไหว้เจ้าที่ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อืม อ่ะโอเค การไหว้เจ้าที่อ่ะก็ไหว้แบบทั่วๆไปที่เขานิยมกันนะคะเอ่อมีมีข้อมูลใน Google ใน YouTube เยอะมากเลยนะคะ เรื่องของการไหว้นะคะอ่ะโอเค ทีนี้ขอดูให้อีกนะ มีอะไรที่ต้องที่ท่านต้องท่านต้องเตือนที่จะเตือนเราหรือว่าระวังอะไรให้เราเป็นพิเศษไหมนะคะ อืม ท่านบอกว่า ราศีกุมน่ะ บางท่านนะ เป็นอารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกว่า ราศีเนี่ยเป็นราศีที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ อืม มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะ อันนี้ท่านบอกมาก่อนเลยนะ แล้วก็ แล้วก็ประเด็นต่อไปก็คือ ท่านบอกว่าบางทีอะเวลาที่กุม กุมเหงา กุมเศร้า กุมรู้สึกว่าเหมือนแบบว้าเหว่เหมือนแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าไง คือ หาทางออกไม่ได้ หรือลักษณะแบบหาที่พึ่งที่ปรึกษาไม่ได้อะ กุมจะเศร้าหมองมากๆ เหมือนกับว่าต้องแบบ คือนี่น่าเห็นเป็นภาพว่าตัวกุมบางท่านน่ะจะนั่งอยู่ เก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่เป็นประจำ แล้วก็พอเวลามีเรื่องที่แบบให้คิดให้เศร้าอ่ะ คือน่าจะแบบ น่าจะแบบก้มหน้าแบบเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็เหมือนแบบดูเศร้าดูเหงา บางทีก็แบบเผลอ ท่านบอกว่าบางทีอ่ะตัวของกุมน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ พอเวลาแบบนั่งเหงานั่งเศร้าอารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบเอามือเนี่ย ฟูบไปกับโต๊ะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นอารมณ์แบบ คือเหมือนแบบมันคิดไม่ตก คือไม่รู้ว่าแบบจะเอายังไงดีแล้วกับชีวิต กดดันมากๆ เครียดมากๆ พยายามที่จะรักและก็หวงแหนในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็หลงเหลืออยู่ในช่วงเวลานี้ ท่านบอกแบบนี้ อันนี้ท่านพูดถึงใจของกุมนะ คือเท่าที่น่าเข้าไปสัมผัสน่ะ กุมตอนเนี้ย กุมเครียดมากเรื่องของคนที่กุมรัก กับคนคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี ทำไมมันแบบ เหมือนตัวเอง เหมือนตัวกุมเองอะ คือนั่งไปแล้วก็คือเหมือนแบบ อยากจะแบบฟูบไปอย่างเงี้ยเลย คือแบบ มัน มันสุดๆแล้วอะ คืออารมณ์เนี้ย คือสิ่งที่เจ้าที่ท่านบอกกับมีน่ามานะคะ อืม อ่ะ โอเค ก็พยายามพูดไปตามอารมณ์ที่ท่านบอกอะนะ <laughs> อ่ะ ขอดู Oracle บ้าง Oracle ใบนี้ ชุดนี้นะคะ ขอดูให้ซิว่าท่าน เอ่อ เดี๋ยวนะ ลืมถามให้ว่าท่านอยากจะให้คุณทำอะไรให้ท่านบ้างหรือเปล่า มีอะไรที่แบบท่านต้องการอะไรจากคุณไหม ท่านเตือนมาว่าให้ระวังเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ อืม เรื่องของคุณ คุณ คุณไสยมนต์ดำของคนที่คุณรัก ไพ่ The Love ขึ้นมานะคะ การเป็นครอบครัว การเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขากำลังโดนของ คุณไสยมนต์ดำ มันไม่ใช่แค่อีกามาร้องอะที่บ้านคุณ มันแต่มันมีหมาหอนด้วยอะ ท่านบอกแบบเนี้ย อืม ถ้าอย่างนั้นคุณทำอะไรให้ท่านไหม ความรักค่ะ ความรักเต็ม เต็ม เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรัก ความซื่อสัตย์ ความไว้ใจซึ่งกันและกัน อืม ไม่ใช่แค่ เอ่อ ไม่ใช่ลักษณะเหมือนว่าแบบ เออ เธอก็ไปมีคนใหม่ ฉันก็มีคนใหม่ได้ ไม่ใช่แบบเป็นลักษณะเหมือนแบบ ต่างคนก็ต่างประชดกันอะไรประมาณเนี้ย ท่าน ท่านจะไม่ค่อยปลื้ม แล้วประเด็นคือ ประเด็นที่สองก็คือ การมีศีลห้า มีศีลห้าข้อนะคะ รักษาศีลห้าทุกวันพระให้ท่านเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่งพลัง พลังบารมี พลัง พลังบุญเนี่ยให้ท่านด้วย อันนี้ท่านก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ อืม ตัวเองนะ อยากจะ นี่น่าอยากจะบอกว่า บางคนละเลยเรื่องของการไหว้เจ้าที่ ลืม ลืม ลืมที่จะใส่ใจเจ้าที่ จริงๆเจ้าที่อะสำคัญกับทุก ทุกบ้านมากๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้าที่มีพลังบุญเต็มนะ พลังบารมีของเจ้าที่เต็มอะ บอกเลยว่าของไม่ดีอะเข้ามาบ้านไม่ได้ อืม เพราะว่าเจ้าที่แต่ละจุดเนี่ย แต่ละจุด <laughs> เจ้าที่แต่ละที่แต่ละที่อะ เขาจะมีอาณาเขตเป็นของเขาใช่ไหม แล้วก็เขาจะมี คือเขาจะมีพลังของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนน่ะไม่เคยเหมือนแบบเจ้าที่บางคนไม่เคยได้รับบุญเลย ก็พลังก็จะอ่อนลงอ่อนลง ของไม่ดีก็จะเข้ามาในบ้านง่าย ทำให้คนในบ้านปั่นป่วนชีวิตปั่นป่วน ชีวิตเนี่ยคือเรียกได้ว่าต่ำลงต่ำลง แต่บางบ้านเนี่ยคือทำไมแบบ เอ้ย ยิ่งอยู่ก็ยิ่งรวย อะไรประมาณเนี้ย ทำไมยิ่งอยู่แล้วยิ่งมีความสุข เอ้ย ยิ่งเงินเข้าเยอะ เป็นเพราะว่าคนในบ้านรักษาศีล คนในบ้านถือศีล คนในบ้านไหว้ยกบุญให้เงี้ยค่ะ แล้วพลังของท่านก็จะขึ้น ขึ้น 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 พอของไม่ดีเข้ามาปุ๊บท่านก็เตะออกให้อะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่านีน่าเองก็ถือศีลห้าอยู่แล้วเป็นประจำ พอทุกวันพระนีน่าจะใช้ศีลแปดนะทุกคนนะ ศีลแปดนีน่าจะงดทุกอย่าง ไม่แตะต้องอะไรเลยนะคะ อันนี้คือศีลแปดของนีน่านะ ก็จะยกบุญให้กับเจ้าที่ที่บ้าน เจ้าบ้านเจ้าเรือนด้วย เจ้าบ้านเจ้าเรือนด้วยสำคัญมากเลยนะคะ ท่านก็อยากจะได้รับเหมือนกันนะ เออ คนละประเด็นนะ เจ้าที่กับเจ้าบ้านเจ้าเรือนเนี่ย คนละประเด็น คนละ คนละอย่างกันนะ ขอดูออราเคิล อ่ะ สิบใบแรกดูซิว่าท่านอยากจะพูดอะไรถึงคุณบ้าง ท่านอยากจะส่งจดหมายอะไรถึงคุณบ้างนะคะ อืม ใบที่หนึ่งนะ ใบที่สองคือใบนี้นะคะ ใบที่สามใบนี้นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม คือ เอาประเด็นหลักเลย ท่านบอกว่า ท่านขออย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง ศีลห้า สอง ก็คือการงดทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือ แล้วก็ยกบุญเนี่ยให้ท่าน พลังบุญที่บ้านจะดีขึ้น จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วท่านเองก็บอกว่า ตัวกุมน่ะมีความรัก รักชีวิตคู่มากๆ รักมาก รักมากนะคะ รักมาก แม้กระทั่ง แม้ท่าน แม้ แม้ถึงตัวของท่านเองด้วยซ้ำนะ เจ้าที่ค่ะ ท่านบอกว่าท่านน่ะ ก็คือคอยแบบดูแลเอาใจใส่คุณตลอดนะ คือเหมือนกับว่า คอยปกป้อง คอยคุ้มครองคนที่บ้าน ไม่ได้ดูแลแค่ตัวคุณคนเดียว แต่ท่านยังดูแลคนทั้งบ้านให้คุณด้วย อันนี้คือเจ้าที่นะคะ แล้วท่านก็บอกว่า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวข้างหลังเลย ให้คุณเดินต่อไปข้างหน้าของคุณเลยค่ะ นะคะ ค่ะ ต่อให้ข้างหน้าของคุณอาจจะเป็นเหวลึก ลงไปลึกแค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องกลัวข้างหลัง ไม่ต้องกลัวอันตรายข้างหลัง ท่านคอยระแวดระวังให้นะคะ ท่านเป็นเหมือนเพื่อนของคุณด้วยซ้ำ คอยอยู่เคียงข้างคุณ คุณไม่ต้องกลัวอันตรายทางใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่า ท่านจะเป็นเหมือนมิตร เป็นเหมือนมิตรภาพ เป็นเหมือนแบบเพื่อน คอยดูแลเอาใจใส่เพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ให้คิดแบบนั้นนะคะ ท่านบอกว่า อืม มันเป็นลักษณะเหมือนแบบภาพของความทรงจำอะไรบางอย่างดีๆที่เคยเกิดขึ้น นะคะ บางคนบางบ้านอาจจะหมายถึงว่า เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยไหว้เจ้าที่บ่อยมาก แต่พอหลังๆนี่คือลืมท่าน ท่านบอกว่าท่านยังคงเก็บความรู้สึกดีๆเดิมๆเนี่ย ไว้อยู่นะคะ แล้วก็ อืม บางคนน่ะ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ยกบุญให้ท่าน นะคะ บางคนนะ แล้วท่านเองบอกว่าท่านก็ได้รับบุญนี้เหมือนกัน ท่านบอกว่าคอยจับมือ คอยจับมือ คอยเคียงข้างคุณไปตลอดนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดว่า ไม่ต้อง ไม่ให้คุณ ไม่ ไม่อยากให้คุณคิดว่า ไม่มีท่านบนโลกใบเนี้ย ไม่มีตัวตนของท่าน จริงๆมันไม่ใช่เลย ท่านอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ คุณดูบอบบาง ดูอ่อนโยนมากๆ เหมือนผีเสื้อตัวน้อย ท่านบอกแบบเนี้ย แล้วคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเก่งมากๆ คุณพยายามดิ้นรน ดิ้นรนต่อสู้ตัวเอง เพื่อแบบให้แบบ เอาตัวรอด เพื่อให้ เพื่อให้ตัวเองแบบ ปากและท้องคือมันอยู่รอด ท่านคอยช่วยคุณ คุณขออะไรท่านไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเป็นเรื่องของคนที่คุณรัก คุณขอ ขอพรแค่เนี้ย ท่านก็ช่วย แต่มันขึ้นอยู่กับว่า กรรมของแต่ละคน วิบากกรรมของแต่ละคน คุณขอท่าน แต่ถ้าคุณขอท่านอย่างเดียว แต่คุณไม่เคยให้พลังบุญท่าน ท่านก็จะไม่ได้รับ แต่คือนีน่ามองภาพว่าช่วงเนี้ยคุณขอท่านบ่อยมาก นะคะ แล้วก็คุณส่งบุญให้ท่านบ่อยมากๆ ท่านได้รับนะคะ ท่านได้รับในสิ่งที่คุณให้ ใช่ไหม ท่านได้รับบุญที่คุณส่งให้ใช่ไหมอะ ท่านได้รับหรือเปล่า ได้รับค่ะ คุณส่งบุญให้ท่านจริงๆ ท่านได้รับ แต่อย่าลืมอย่างเดียวคือการกรวดน้ำ เพราะว่ามีบางคนนะคะ ลืมกรวดน้ำก็มีนะ ท่านบอกแบบนี้นะคะ มีบางคนลืมกรวดน้ำ อย่าลืมนะคะ อืม ท่านได้รับนะ <laughs> หนึ่งเหรียญท่านได้รับ แสงสีทองเปล่งประกาย เพราะฉะนั้น เอ่อ รัศมีของบ้านคุณน่ะจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะ อืม อ่ะ มีอะไรที่ท่าน ท่านต้องการอีกหรือเปล่า บางคนบอกว่า คือเนี่ยเห็นเป็นภาพบางบ้านน่ะ ศาลที่ตั้งให้ท่านน่ะเป็นศาลไม้ ศาลไม้บางทีอะมันเก่าแล้ว ผุพังก็มีนะคะ เป็นศาลไม้นะบางคนนะ ท่านบอกว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็อยากให้เปลี่ยน อยากให้เปลี่ยนเป็นแบบ เป็นแบบสมัยใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านบอกมาแบบนี้นะ อืม อืม บารมีของท่านเยอะนะ หนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆ คอยช่วยคุณอยู่นะ ไม่ ไม่มีว่า ไม่มีวันไหนที่จะไม่ช่วยคุณ แต่ที่คุณไม่ได้รับบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวิบากกรรม หรือเป็นพลังบุญของคุณเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ที่คุณทำ ทำตัวของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นศีลห้าข้อค่ะ นีน่ามองว่ายังไงยังไงนะ ท่านก็ช่วยคุณอยู่แล้วค่ะ เรื่องเงิน เรื่องเงินนะคะ ท่านช่วยคุณอยู่แล้วนะ อืม ท่านไม่เคยทิ้งคุณเลยด้วยซ้ำ ท่านไม่เคยปล่อยให้คุณแบบโดดเดี่ยวอ้างว้างเลยด้วยซ้ำ วันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครน่ะ จริงๆนะท่านจับมือคุณอยู่ด้วยซ้ำ จับมือกุมมือคุณ พูดคุยกับคุณ ปลอบใจคุณด้วยซ้ำนะ คือนีน่าเห็นเป็นภาพประมาณเนี้ยนะคะ เป็นกลุ่มบางท่านนะคะ เป็นกลุ่มบางท่านไม่ใช่ทุกคนนะ ต้องบอกก่อน โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะ ก็ เออ อีกอย่างหนึ่งอะ ท่านบอกว่า ในบ้านที่คุณอาศัยอยู่นะ กุมนะ จะมีคนในบ้าน อาจ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะ ที่แบบว่า เรื่องสุขภาพท่านบอกว่าปวดหัวบ่อย ปวดหัวบ่อย ปวดฟันบ่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจ็บคอบ่อย ท่านบอกแบบเนี้ย อืม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ท่านบอกมาแบบนี้นะคะ นีน่าก็สื่อให้ตามประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ส่ง ส่งการเข้านอนในค่ำคืนนี้ขอให้หลับฝันดีกันนะทุกคนนะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดึกแล้วอ่ะ สามทุ่มแล้ว